ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไซส์สวยๆ ไซส์โลถึง2โลดูปลารวมกันนะครับ นี่นะสองกระชังเลยนะครับวันนี้ ของนัตเตอร์นะครับ ดูครับ จัด จัด นะครับ ตกน่าจะตกแค่2คันเองนะครับเพราะว่าหน้าดินไม่ค่อยกิน
อันที่ไอ้แม็กเนี่ยสามตัวเนี่ยไม่ใช่เนี่ย
โอเคครับสุดยอดนะครับเดี๋ยวของเตอร์นะครับคนละกระชัง ถือว่าสุดจัดนะครับ นับไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม อีกในตะกร้าอีกก็เยอะ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลา ทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับ ครับวันนี้ไม่ได้ไปออกปลาครับอยู่หลังห้องครับเพิ่งเลิกงานมาถ้าคลิปหลังห้องอย่างนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับ พอดีมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับถามมาว่า หัวเชื้อที่ผมใช้อยู่ ทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับวันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาทำคลิปเลยแล้วกันนะครับพอดีใช้แล้วหมดนะครับก็เลยมาทำคลิปบอก เหยื่อทุกสูตรนะครับหรือว่าหัวเชื้อ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมจะทำใช้ก่อนนะครับใช้ก่อนได้ผลผมถึงจะทำคลิปมาแบ่งปันนะครับไม่ใช่คิดแล้วก็ทำแล้วก็มาทำคลิปเลยไม่ใช่นะครับ ทุกสูตรคือผมทำใช้จริงนะครับเลยมาบอกต่อนะครับ ช่องนี้ มีการแบ่งปันครับทำมาเพื่อ พัฒนาวงการตกปลานะครับให้ กว้างขึ้นนะครับให้ท่านผู้ชมบางทีท่านผู้ชมมือใหม่ที่ยังเพิ่งจะหัดเพิ่งจะเริ่มตกนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรมีสูตรเหยื่ออะไรมีหัวเชื้อยังไงทำยังไงแต่ละคนก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับบางคนเขาก็ไม่บอกนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสอีกหนึ่งช่องทางนะครับมาแบ่งปันความรู้ ถึงไม่มากก็น้อย นะครับคือผมทำใช้แล้วมันดีจึงบอกต่อแต่คนอื่นเขาทำยังไงผมก็ไม่รู้นะครับแต่สูตรนี้ผมทำใช้แล้วมันดีนะครับ ก็เลยมาบอกต่อ อ๋อภาพก็อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะเพิ่งเลิกงานมาจะค่ำแล้วแหละ ก็เลยมาถ่ายคลิปนึกขึ้นได้นะครับก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่เข้ามาใหม่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับว่ารับชมอยู่ไหนหรือว่ามีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับเพื่อ จะได้เปิดการมองเห็นจะได้ AI จะได้เปิดการมองเห็นนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นกันเยอะๆนะครับ หรือว่ากดแชร์ออกไปนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือการให้กำลังใจกันครับ ก็คือการกดติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้ครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีแต่การแบ่งปันครับช่องนี้ทั้งสูตรเหยื่อแล้วก็หมายตกปลานะครับ ผมไม่เคยกักนะครับ บอกหมดนะครับ หมายที่กินถ้ามันเข้าดีๆ ผมก็จะปักหมุดในทุกที่เลยครับ ผมไม่เคยกัก ผมจะไปหาหมายใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆจะได้มีหมายตกกันเยอะๆนะครับ ผมก็จะพยายามหาหมายใหม่ๆ ถ้าไม่มีหมายใหม่ก็จะพยายามอัปเดตให้ตรงไหนมันเข้านะครับ ก็นอกเรื่องไปไกลแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ หัวเชื้อสูตรนี้ ใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังนะครับ ที่แรกผมผสมขึ้นมา เน้นไปทางปลาหนังนะครับ ปลาบึกปลาสวายนะครับ แต่พอผมเอามาใช้กับปลาเกล็ดแล้วมันก็ใช้ได้ดีนะครับ ตอบโจทย์ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนัง คือใช้แล้วนะครับ ที่ผมเอาไปทำเป็นหัวเชื้อ ตกปลาจีนนะครับ ก็คือสูตรนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปฉีดขนมปังแล้วตกปลาสวายได้นะครับปลาสวายปลาบึก ปลาแข่งได้เลยนะครับสูตรนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามีส่วนผสมหัวเชื้ออะไรกันบ้างนะครับ ที่เราต้องใช้ อันดับแรกนะครับคือน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายขาว ตาลทรายแดงก็ได้นะครับ พอดีขออภัยนะครับ ผมเพิ่งหายเป็นไข้มาก็มีติดไอนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ น้ำตาลทรายนะครับ ตาส่วนที่ต้องใช้คือ1แก้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือผงชูรสนี่แหละครับ ผงชูรสที่เราทำกับข้าวนี่แหละครับ นี่ครับ อัตราส่วนที่ใช้คือครึ่งแก้วนะครับ ผงชูรส ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวมานะครับ เป็นหัวเชื้อกลิ่นปลาบึกนะครับ หัวเชื้อกลิ่นปลาบึก พี่นะหายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ กลิ่นปลาบึกนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วส่วนต่อมานะครับ เป็นหัวเชื้อปลาสวายนะครับ หัวเชื้อปลาสวาย เชื้อปลาสวายนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมจะ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เอาเน้นที่กลิ่นนะครับ เน้นที่กลิ่น แต่ยี่ห้อผมไม่ซีเรียส ส่วนต่อมานะครับ เป็นใบเตยนะครับ เป็นกลิ่นใบเตย เน้น ให้เป็นน้ำใสๆนะครับ อย่าเอาแบบพวกที่มันเป็นน้ำขุ่นนะครับ ให้เป็นน้ำใสนะครับ หัวเชื้อทุกอย่างต้องเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ใบเตยใสนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นกลิ่นวานิลานะครับกลิ่นวานิลาใสนะครับ มันจะใสเขย่าบางตัวมันจะเป็นหนืดๆนะครับเป็นหนืดๆเป็นข้นๆนะครับตัวนั้นไม่เอานะครับเอาแบบใสๆที่เป็นอย่างนี้นะครับ กลิ่นวานิลาใสนะครับส่วนต่อมานะครับเป็นกลิ่นมะลิ ตัวนี้เป็นกลิ่นมะลิครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าทำยังไงครับนะ ส่วนต่อมาก็เป็นกลิ่นนมแมวนะครับกลิ่นนมแมว แต่นมแมวนี่จะใส่ไม่เท่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนใส่ตอนท้ายนะครับ เพราะ กลิ่นปลาบึกมันจะคาวนะครับกลิ่นปลาบึกนี่คาวมากนะครับเราจะมาตัดกลิ่นปลาบึกลงครับ ด้วยนมแมวนะครับ ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับใส่พอประมาณนะครับเดี๋ยวผมมีอัตราส่วนบอก ครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือแก้วนะครับแก้วยาวๆแบบนี้นะครับเราต้องมาตวง น้ำตาลทรายนะครับกับน้ำ ใส่ลงไปน้ำตาลทราย1แก้วนะครับ มานี้ ครับน้ำตาลทราย1แก้วนะครับ น้ำตาลทราย1แก้วแล้วก็ ส่วนต่อมาผงชูรสนะครับ ผงชูรสเราจะใช้อยู่ครึ่งแก้วนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับครึ่งแก้วนะครับ ใส่ลงไป แล้วส่วนต่อมาเป็นน้ำนะครับน้ำเปล่าเราเนี่ยครับน้ำดื่ม1แก้วนะครับ นี่นะครับ น้ำดื่มลงไป1แก้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็ติดไฟอ่อนๆนะครับ รอ กวนให้ละลายนะครับกวนให้ละลายก่อน เปิดไฟเบาๆนะครับกวนให้ละลาย เรากวนไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆอย่าให้ไหม้นะครับ ให้น้ำตาลทรายติดก้นนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอน น้ำตาลทรายมันละลายแล้วกันนะครับ ครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกวนไปจนน้ำตาลทรายมันละลาย แล้วก็ พอละลายเสร็จเราก็ปิดไฟนะครับปิดไฟ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราจะมา ผสมกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนผสมไปเลยแล้วกันนะครับก็กวนไป เรื่อยๆจนส่วนผสมละลายนะครับ พอทุกอย่างละลายเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ให้เย็นหรือว่าเราเอากระมัง ใส่น้ำแล้วหม้อนี้ไปแช่ให้มันเย็นเร็วนะครับทำไงก็ได้ให้มันเย็นก่อนนะครับค่อยผสมนะครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมทุกอย่างก็ได้เคี่ยวแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นน้ำใสๆนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับ ก็ นำทุกอย่าง ใส่ไปเลยครับอย่างละ1ขวดนะครับยกเว้นนะครับยกเว้น นมแมวนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลัง ใส่ลงไป1ขวด ทีนี้หัวเชื้อปลาบึกนะครับอันดับแรกผมใส่หัวเชื้อปลาบึกครับ1ขวด ส่วนต่อมาเป็นวานิลาใสนะครับ <coughs> วานิลาใส เขย่าก่อนดื่มนะครับใส่ลงไปเลย1ขวด วานิลาใส ก็ ตัวนี้นะครับใบเตยนะครับ ใบเตยของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใบเตยใสนะครับเป็นน้ำที่ใสนะครับ นี่1ขวดนะครับใบเตย ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อปลาสวายนะครับ ใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังนะครับสูตรนี้ทดลองแล้วครับ นี่นะครับ1ขวด ต่อมานะครับเป็นกลิ่นมะลินะครับมะลิ1ขวด นี่ครับมะลินะครับ น้ำใสๆแบบนี้ ใส่ลงไป1ขวดนะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ จะออกเป็นสีอย่างนี้นะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับตามด้วยนมแมวนะครับ นมแมวจะใส่ประมาณ 4-5 ฝานะครับใช้ฝานี่แหละครับตวง นมแมวมันจะกลิ่นแรงมากนะครับ ใส่ไปเลย1ฝา 2 3 4ผมจะใส่อยู่4นะครับ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ขวดนี้ก็ ผสมครั้งก่อนนะครับ เหลือผมก็เก็บไว้ใช้รอบหน้านะครับ นมแมวไม่เปลืองนะครับ กินแรงมากนะครับนมแมว ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ กรอกใส่ขวดไว้เลย กรอกใส่ขวดแล้วค่อยนำเอาไปใช้นะครับ นี่เสร็จแล้วครับหน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมกรอกใส่ขวด แป๊บหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ได้เสร็จลงไปแล้วครับ ก็จะเอามากรอกใส่ขวดไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้อุณหภูมิปกติได้เลยครับ เก็บไว้ได้นานนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยจนหมดแล้วครับ ใช้ได้ดีกับหมายธรรมชาตินะครับ หมายบอกก็ใช้ได้ ครับ ใช้ได้ผลจริงผมถึงมาทำคลิปบอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หอมนะครับ หอมเลย ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับ จะพยายามหาผลงานหรือว่าสูตรเหยื่อดีๆมาฝากกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ เห็นคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วล่ะครับคนทำคลิปนั่นคือการสนับสนุนกันนะครับ คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ เพื่อ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆมีอะไรสอบถาม หรือว่ามีหมายดีๆ หรือว่ามีอะไรก็ทักทายมา พูดคุยกันนะครับ ในคอมเมนต์ เพื่อ AI จะได้เปิดการมองเห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมมือใหม่นะครับ ผมว่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยแหละ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามหาหมายดีๆ สูตรเหยื่อดีๆมาฝากกันนะครับ ที่นี่ครับบอกหมดเปลือกไม่มีกักนะครับ ทั้งหมายตกปลาแล้วก็สูตรเหยื่อ ครับสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ตกปลาอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปครับ ตกปลาแบบพักผ่อนนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าออกหมายเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย บางทีสภาพน้ำเปลี่ยนอากาศเปลี่ยน ก็ ทำไม่ให้ได้ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่า บางหมายเราไปมันมีตัวแต่มันไม่กินเราก็สุดแท้แต่ที่จะ คาดเดาได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตกปลาได้เยอะๆกันทุกคนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมทำคลิปดีๆมาฝากกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปตกปลาที่ไหนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจไปด้วยครับนี่ครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ